ที่เก่าที่เดิม ตากผ้าคือเก่าแหละ เออ มื้อนี้มีคนยกตะกร้าผ้ามาให้ ไคแหน่ นี่ให้ลูกชายยกให้ นี่ครึ้มมาแล้วเดะ เหมือนฝนจะตกมื้อเช้าแดดเปรี้ยงเปรี้ยง อืม ปั่น เพิ่งตาก แต่ว่าแดดหายแล้ว <laughs> กำลังคิดอยู่ว่ามื้อนี้จะรีดผ้าบ่ เพราะว่าผ้าเยอะมากเลยที่บ่ทันได้รีดน่ะ บ่มีหม้องจะห้อยแล้ว แต่ก็คร้านอยู่แหม โอ๊ย แต่ก็คร้านรีดผ้า หมั่นซัก ซักได้ทุกมื้อ แต่ขี้คร้านรีดเป็นตาหน่าย เอ้ย ซักผ้ามันก็เอาใส่เครื่องปั่นซื่อซื่อเนาะ ว่าจะรีดอยู่เดะนี่มื้อนี้ แต่สิหมั่นบ่นี่ ตั้งท่าตั้งท่าคือสินอนว่าตาจะปิดแล้วเดะ เอ้ พอดีมารีดผ้า เอ๊ย มาตากผ้า ยังว่าสิตั้งเตาดีบ่ สิตั้งเตารีดดีบ่ ถ้าได้รีดก็ยาวเหยียดเลยล่ะรีดผ้าน่ะ ถ้าได้รีดน่ะ ว่าสิรีดจักหน่อยหนึ่งอยู่ดอก ถ้าได้ตั้งเตาแล้วก็ยาวโลดล่ะ ที่จริงออกกำลังกายแล้วเวลาแบบว่าจะออกกำลังกายแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว สรุปสุดท้ายมาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงคือเก่า มื้อเช้าว่าสิบ่ออกกำลังกายเดะมื้อเช้า ตั้งใจว่าจะบ่ออกกำลังกายดอกบัดนี้ จั่งใดบุ ว่าสิอาบน้ำละบัดนี้ คุณสามีเพิ่นสิเข้าห้องน้ำ เพิ่นเข้า เพิ่นตื่นแล้วเพิ่นมาเข้าห้องน้ำแล้วเพิ่นก็เลยอาบน้ำต่อ เพิ่นว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานเร็ว เออ ก็เลย คันซั้นก็เลยออกกำลังกายเลย ท่าเขาอาบน้ำ เดี๋ยวสิออกแป๊บเดียวพู้น แป๊บเดียวหยัง ปาเข้าไปจักชั่วโมงสองชั่วโมง <laughs> สองชั่วโมง ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็เลยอาบน้ำ ลูกชายมาจากโรงเรียนพอดี เพิ่นสอบแล้วแล้วแต่ว่าเพิ่นไปตามเบิ่งว่ามีงานค้างมีงานหยังบ่จั่งซี้นะ อืม เพิ่นก็เลยกลับมาเร็ว พากันกินสุกี้ กินแล้วแล้วก็เลยมาซักผ้านี่ล่ะ ปั่นผ้าไว้ก่อนนะ พะนะ อืม ก็เลยมาปั่นผ้าตากผ้า ให้เขายกให้ ปวดหลังเลยนี่ ปวดตั้งแต่มื้อวานน่ะปวดหลัง สงสัยสิเป็นเมนส์ล่ะ คือเทิงปวด ปวดหลัง เทิงหงุดหงิด เทิง อารมณ์แปรปรวนมากเลยอะ เออ อารมณ์แปรปรวนมาก อารมณ์แบบแปรปรวนเป็นแบบหงุดหงิดหงุดหงิดโมโหโมโห มา เออ สงสัยจะเป็นประจำเดือนล่ะ เพราะว่าบ่ได้ออกกำลังกายมาจากมื้อละสองมื้อแล้ว บัดนี้ปวด มันปวด มันปวด เนี่ย ปวดตรงนี้ มันคือแบบว่า ปวดคักอะ สงสัยจะเป็นประจำเดือนล่ะ ปวดแรงปานนี้ เออ ปวดจนแบบว่า สุดๆอะ ขี้กันขาก ปวดแรง ปวดหลัง ปวดมื้อคืนนี่ ปวดมื้อคืน ปวดมื้อคืนนี่กับมื้อนี้ ก็ปวดอีกแล้ว ถ้าเป็นประจำเดือนอาจจะปวดหลังแรง ปวดสุดๆ ปวดแบบ ปวดทรมานอะ บ่ปวดท้องอะ ปวดหลัง ปวดหลังแทนจั่งซี้นะ แล้วก็มื้อวานก็หงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดแหน่ มื้อสองมื้อนี่คือแบบหงุดหงิดแรงอะ ฮอร์โมนแปรปรวนมากเลย ฮอร์โมนแบบแปรปรวน วิ่งพรวดพราดพรวดพราด <laughs> วิ่งพรวนพล่านพรวนพล่านอยู่ฮอร์โมนก็ได้ แปรปรวนคัก เสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวไปกระจายผ้าก่อน เอ้ย หลุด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 หาหม้องตั้งใหม่ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา หาหม้องตั้งก่อน อืม เอาของเสียง ตากข้างบนเอา เสร็จเรียบร้อย โอเค ฮ้อน ตากเสร็จแล้ว เป็นแบบว่าบ่ บ่สดชื่น เป็นแบบหงุดหงิดหงุดหงิด สงสัยจะเป็นประจำเดือนอีหลีล่ะ เป็นอารมณ์แปรปรวน เป็นอารมณ์แบบแปรปรวนจั่งซี้นะ ปีนลงก่อนบัดนี้ ตากเสร็จแล้วล่ะ มัน มันบ่มีแดดนะ แต่ว่ามัน มันบ่ลมพร้อมแล้วมันอบอ้าว เอาตากไว้นี่ล่ะ นี่ รีดผ้าจักหน่อยก่อน ตั้งเตาก่อน ตั้งเตารีดก่อน เอาผ้า ผ้ารีด ก่อน ไหนไหนก็ปีนมาแล้ว ผ้ามาไว้รีด ผ้าเตารีดอะ แล้วหลุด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 มือ ผ้าขนหนู หลุดมือ ไปตั้งเตา ตั้งเตารีดผ้าก่อนจักหน่อย มันเต็มคักโพด มันหลายโพด บ่ไหว บ่มีหม้องยัดไปหมดแล้วนั่น ตั้งเตาก่อน เปิดไฟก่อน ไปรีดผ้า